หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการเกษตรพัฒนาเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
คือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมกรณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
บ่ดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกหลังโควิด สิบเก้า เริ่มวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้กับหน้าสีเขียวครอบครัวมกสปะของดีบ้านเฮาตึงก้าไม้พันดีผักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมกผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองก็วันเสาร์แปดโมงเช้าเป็นต้นไปที่สถานีวิทยุมกเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บ้านแม่แกดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด แล้วพบกันนะเจ้า
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่า
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิ๊กมาพบกับรายการเกษตรพัฒนากู้วันจันทร์แผ่วันศุกร์แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงเมื่อคืนทางสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการนะเจ้าเอาละเจ้าตอนนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการเกษตรพัฒนาตั้งสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้าท่านฟังคะตอนนี้เราอยู่กับคุณณัฐการกรมงคลวิลาศนะคะก็เป็นสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์และการท่องเที่ยวบ้านหัวแม่สุรินทร์นะคะแล้วก็เป็นสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทางด้านการเกษตรและท่องเที่ยวบ้านหัวหะด้วยเป็นสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทยกู้หนึ่งล้านดอกเบี้ยร้อยเดียวนะคะต่อยอดในการทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็การท่องเที่ยวด้วยนะคะก็เป็นลูกค้าธกสสาขาขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะซึ่งวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์และการท่องเที่ยวบ้านหัวแม่สุรินทร์อยู่ตำบลแม่อูคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปพูดคุยกับคุณณัฐการกรกมลวิลาศทางสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งสี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกกับแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมกเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พบกับคุณณัฐการกรกมลวิลาศกันก่อนสวัสดีค่ะคุณณัฐการค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณณัฐการนะคะ เห็นว่าเป็นสมาชิกของธกสด้วย และตอนนี้มาเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์และการท่องเที่ยวบ้านหัวแม่สุรินทร์นะคะ ที่ตำบลแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนกัน อยากจะให้เล่าที่มากันนิดนึงนะคะ ที่เคยเข้าร่วมกลุ่มที่เป็นสมาชิกลูกค้าธกสค่ะ
ค่ะ ตอนที่ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมกลุ่มกับของวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์และการท่องเที่ยวบ้านหัวฮะนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการทำเกี่ยวกับกาแฟค่ะ แล้วได้บ้านหัวฮะกับหัวแม่สุรินทร์เนี่ยก็คือจะเป็นหย่อมบ้านกันค่ะ ก็เลยได้มีการรวมกลุ่มกันของทั้งสองพื้นที่ค่ะ เพื่อที่เราจะได้กระจายรายได้ของคนในชุมชนค่ะ เพื่อที่จะนำมาแปรรูปแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ค่ะ เริ่มเริ่มเนี่ยก็คือเราได้มีการจัดตั้งเอ่อเป็นสมาชิกกลุ่มขึ้นมา แล้วก็มีการแบ่งบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนค่ะ จากที่ว่าเราทำเป็นตัวไข่สดค่ะ เราก็นำมาแปรรูปเป็นตัวเหมือนคั่วค่ะ คั่วอบแห้ง แล้วก็จะมีทั้งคั่วกลางคั่วเข้มคั่วอ่อนนะคะ ก็คือมันสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกค่ะ
ก็กลุ่มนี้จะเป็นแหล่งผลิตกาแฟว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ไปเป็นสมาชิกเขาก่อนหมู่บ้านใกล้เคียงกันใช่ไหมคะทั้งสองชุมชนบ้านหัวฮะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บ้านหัวแม่สุรินทร์นะคะ ตอนนี้คุณณัฐการเองก็มาเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์และการท่องเที่ยวบ้านหัวแม่สุรินทร์นะคะตำบลแม่โอคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งตอนนี้กลุ่มเองไม่ได้เข้าร่วมโครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทยกู้หนึ่งล้านดอกเบี้ยร้อยเดียว แต่ว่าก็มีความเชื่อมโยงกันกับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ บ้านหัวแม่ฮะนั่นเองเรื่องของการเกษตรนะคะ แต่ว่าในส่วนของเกษตรอินทรีย์ในส่วนของและการท่องเที่ยวบ้านบ้านหัวแม่สุรินทร์เนี่ยนะคะ ที่เป็นประธานอยู่เนี่ย ตอนนี้เกษตรอินทรีย์ที่เราทำเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะคุณณัฐการคะ
หลังจากที่เราเป็นสมาชิกของกลุ่มของหัวฮาแล้วใช่ไหมคะ ทางกลุ่มเนี่ยคือได้แลเห็นความสำคัญแล้วก็ผลประโยชน์เนาะแล้วก็แหล่งวัตถุดิบที่เราจะสามารถสร้างเป็นรายได้ได้ค่ะ ให้กับคนในชุมชนค่ะ ก็คือจะมีตัวตะไคร้ภูเขาค่ะ หรือตะไคร้ต้น แล้วก็พลับค่ะ คือพืชสองตัวนี้คือมันมีเรามีทุนทางทรัพยากรอยู่แล้วค่ะ เราแค่นำมาต่อยอดแล้วก็แปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มค่ะเพราะว่าทางของกลุ่มหัวฮาเนี่ยคือก่อนที่เขาทำกาแฟก่อนอยู่แล้วเนี่ยคือเขาก็ได้งบจากของทางธกสค่ะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะมาต่อยอดให้กับคนในชุมชนได้จากนั้นทางกลุ่มวิสาหกิจบ้านหัวแม่สุรินทร์เอง เห็นว่ามันพอจะมีช่องทางที่จะสามารถพัฒนากลุ่มไปได้ไกลค่ะแล้วก็เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเนาะแทนที่แบบเราจะมีต้นทุนในการผลิตด้านการเกษตรที่สูงขึ้นเนี่ย เราก็เลยนำมาแปรรูปตัวผลผลิตที่มันมีอยู่ในชุมชนค่ะแล้วก็ต้นทุนต่ำใช่ไหมคะแล้วก็การดูแลก็คือเราให้ธรรมชาติดูแลค่ะก็คือทุกอย่างจะเป็นระบบอินทรีย์หมดเลยค่ะ
ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์จริงๆนะคะ พูดถึงตะไคร้ต้นหรือว่าตะไคร้ภูเขาเนี่ยนะคะ ลักษณะมันเป็นอย่างไร แล้วก็เราสามารถมาต่อยอดให้เพิ่มมูลค่าในกลุ่มของเราอย่างไรบ้างนะคะ คุณณัฐการ
ค่ะลักษณะจะเป็นเหมือนไม้ยืนต้นนะคะก็จะมีผลผลิตตามใบช่อค่ะก็คือจะเป็นช่อๆแล้วก็จะเป็นเมล็ดเป็นเม็ดค่ะเป็นพวงค่ะ ในการแปรรูปของตัวตะไคร้ต้นหรือตะไคร้ภูเขาเนี่ยก็คือเราจะนำมาอบแห้งค่ะจากผลดิบที่เราขายให้ ข้างนอกเนี่ยคือมันจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบบาทแต่พอเรามาอบแห้งปุ๊บเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นกิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบ และดังนั้นเนี่ย ในตัวของตะไคร้ต้นเนี่ยมันจะมีตัวน้ำมันอยู่ค่ะแล้วสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้หลากหลายค่ะเราก็เลยได้มีการนำมาสกัดเป็นตัวน้ำมันออกมาตกอยู่ที่ราคาลิตรละ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาทค่ะตัวนี้
โอ้โหแพงมากเลยนะคะ ห้าพันถึงเจ็ดพัน บาทเลยนะคะ ต่อลิตรสารสกัดน้ำมันจากตะไคร้ต้นตะไคร้ภูเขาเนี่ยนะคะ นอกจากนั้นนะคะเราทำอะไรอีกครับ ต่อยอดเพิ่มมูลค่าตะไคร้ต้นตะไคร้ภูเขาเนี่ยค่ะ คุณณัฐการคะ
พอเราได้ตัวสารตั้งต้นมาแล้วใช่ไหมคะในส่วนของน้ำมันเราก็นำมาต่อยอดเป็นตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นครีมอาบน้ำน้ำมันยาเหลืองยาหม่องสเปรย์ไล่ยุงเซรั่มค่ะ
อันนี้เราทำในกลุ่มเราหมดเลยในพื้นที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำในพื้นที่ค่ะแต่
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะจัดตั้งมาเป็นกลุ่มเนี่ยคือเราเริ่มจากงานวิจัยในชุมชนค่ะก็คือเราอยากจะลองสร้างรายได้เนาะในตัวของพืชที่เรามีอยู่ในชุมชน แล้วก็จากนั้นเราก็ได้งบจากทางของสกวค่ะมาช่วยสนับสนุนค่ะ
ต่อยอดจากงานวิจัยนะคะ แสดงว่ามันมีสรรพคุณอะไรเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ สารสกัดจากน้ำมันหอมระเหยของตะไคร้ต้นตะไคร้ภูเขาเนี่ยนะคะ และทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้เยอะมากเลยนะคะ ครีมอาบน้ำ ยาหม่อง สเปรย์ไล่ยุง เป็นเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเพิ่มมูลค่าของมัน แล้วในส่วนของกระบวนการผลิตเนี่ยค่ะ องค์ความรู้ต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนเนี่ย มีหน่วยงานในพื้นที่เข้ามาอีกเยอะไหมคะ กว่าจะได้ผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดเนี่ยค่ะ
ค่ะก็ มีทั้งของสกวนะคะที่เขาหาแบบ วิทยากรที่เขาเก่งแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของการแปรรูปค่ะแล้วก็ทางอาจารย์ราชภัฏวิทยาเขตแม่ฮ่องสอนค่ะ แล้วก็ทางอบตค่ะอบตพชก็คือแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็จะช่วยมาสนับสนุนค่ะ
ร่วมกันหลายภาคส่วนเลยนะคะ ที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ของเราอะนะคะ นอกจากตะไคร้ต้น ตะไคร้ภูเขานี่แล้วนะคะ ที่เราต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ มีงานวิจัยรองรับ มีหน่วยงานเกี่ยวข้อง เห็นว่ามีเกษตรอินทรีย์อีกชนิดหนึ่งที่เป็นพืชในท้องถิ่นของเราใช่ไหมคะ คืออะไรคะที่เรามาต่อยอดกันนะคะ
อ่าจะเป็นตัวพลับค่ะ
พระ
พลับเนี่ยคือเราจะมีทุนทุนทางทรัพยากรอยู่แล้วก็คือจะเป็นพลับป่า เราก็อาอาศัยด้วยความที่ว่าเรานำพลับที่เป็นป่าเนี่ยมาเสียบยอดต่อยอดค่ะใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการที่ว่าเราจะต้องหาผู้รู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาช่วยในเรื่องของสอนในวิธีการเสียบยอดค่ะแล้วก็จากนั้นเนี่ยคือสมาชิกทุกคนสามารถที่จะทำเองได้ค่ะ และด้วยด้วยวิธีการของคนในชุมชนเนี่ย ก็คือเราจะใช้ประโยชน์จากใบของตัวตะไคร้ต้นนะคะก็คือนำมาบ่มในเรื่องของพลับเพื่อที่จะไม่ให้รสชาติที่มันเอ่อมันฝาดใช่ไหมคะกลายเป็นว่ามันจะกรอบจะหวานค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องบ่มตัวเหมือนที่อื่นนะคะเพราะว่าที่อื่นเนี่ยคือเขาใช้วิธีการบ่มตัวใช่ไหมคะหรือไม่ก็เอ่อใช้เป็นเหล้าดองอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เนื้อของเอ่อลูกพลับค่ะไม่ค่อยกรอบอะค่ะ
ตอนนี้ของเราก็มากระตุ้นด้วยพืชท้องถิ่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือเอ่อเอาพลับป่ามาเสียบยอด เอาพันธุ์ดีไปเสียบยอด ตอนนี้พอได้ผลผลิตพลับออกมาพันธุ์ดีแล้ว เราจะให้มันมีรสชาติกรอบหวาน ก็เอามาบ่มตะไคร้ต้นใช่ไหมคะ เป็นผลผลิตพลับที่ได้ก็มีคุณภาพดีด้วยนะคะ เอ่อมองถึงตลาดในกลุ่มในชุมชนหรือว่าขายยังไงบ้างคะ สินค้าไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ภูเขา ตะไคร้ต้นที่เป็นผลิตภัณฑ์ หรือว่าจะเป็นพลับที่เราต่อยอดมาเงี้ยค่ะ เราเน้นตลาดกลุ่มไหนอย่างไรบ้างนะคะ คุณณัฐการ
ค่ะส่วนใหญ่ตลาดนะคะก็คือจะมีทั้งในชุมชนแล้วก็นอกชุมชนค่ะก็คือด้วยความที่ว่าเรามีวิธีการบ่มที่แบบ ให้คนในชุมชนเห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็เลยมีความสนใจที่แบบว่าเออมันดีต่อสุขภาพค่ะแล้วก็ เราไม่ได้ขายในราคาที่แพงก็คือ บ่มแล้วก็คือจะอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนี้ค่ะแต่ว่านอกนอกชุมชนเนี่ยก็จะมีทั้งในตัวขุนยวมในอำเภอเมืองแล้วก็ลูกค้าต่างๆที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะก็คือเราสามารถที่จะส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้ค่ะ
จำหน่ายออนไลน์ด้วยไหมคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แสดงว่าเราก็ต้องมี อ่า เว็บของเราของกลุ่มเราด้วยใช่ไหมคะ เพจต่างๆ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปผ่านไปดูในช่องไหนได้บ้างคะ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้
ค่ะก็จะมีทั้งเพจตะไคร้ภูเขาครับผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรอินทรีย์ค่ะบ้านหัวแม่สุรินทร์
อืม ค่ะ พิมพ์เข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ พลับ
พิมพ์เข้าไปได้เลย
อ่า แล้วก็ตะไคร้ภูเขานะคะ เกษตรอินทรีย์ของบ้านหัวแม่สุรินทร์นะคะ ตำบลแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ลูกค้าธกสสาขาขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ สามารถจะเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรที่เป็นพืชดั้งเดิมของชุมชนเราได้นะคะ แต่ช่วงที่เข้าร่วมเป็นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของบ้านหัวฮะ ตอนที่ผลิตกาแฟนั้น ทางธกสเขาเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงด้วยใช่ไหมคะ ตอนนั้นนะคะ
ค่ะเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงด้วยค่ะก็คือจะมีการติดตามผลการดำเนินงานของกลุ่มด้วยค่ะว่าจากที่เราได้งบจากตรงนี้เราสามารถที่จะไปต่อยอดเป็นอะไรได้บ้างแล้วก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
อันนั้นคือตอนที่อยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ ที่เป็นสมาชิกลูกค้าธกส กู้หนึ่งล้านดอกเบี้ยร้อยเดียวนะคะ ธุรกิจชุมชนสร้างไทยของวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์และท่องเที่ยวบ้านหัวฮะนะคะ ซึ่งแปรรูปกาแฟใช่ไหมคะ และในส่วนของพลับแล้วก็ของตะไคร้ภูเขานี้ เราอยากจะนำผลิตภัณฑ์เหล่านี้แล้วก็ให้ทางธกสเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงสนับสนุนอะไรต่างๆอีกไหมคะหรืออยากจะฝากอะไรถึงธกสในพื้นที่บ้างคะ
ค่ะก็อยากจะให้มีงบสนับสนุนมาช่วยกลุ่มอะค่ะเพราะว่า ในตัวของพืชสองตัวเนี้ยมันสามารถที่จะ แปรรูปได้หลากหลายค่ะแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกเยอะค่ะแล้วก็ จะเป็นพืชในท้องถิ่นที่แบบว่า จะช่วย ให้เกษตรกรมีรายได้ที่ชัดเจนแล้วก็มั่นคงอะค่ะเพราะว่ามันจะ ถ้าถ้าตัวนี้ช่วยในเรื่องของ ความยั่งยืนได้เนี่ยก็คือในพื้นที่จะไม่มีในส่วนของข้าวโพดกับถั่วแดงที่มันจะต้องใช้สารเคมีหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ต้นทุนในสูงเนี่ยค่ะ
ก็ตะไคร้ต้นก็เป็นต้นไม้ใหญ่เนาะก็สามารถจะ
ค่ะ
อยู่ยังอนุรักษ์เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติบนพื้นที่สูงได้ด้วยเนาะแล้วก็อาจจะมีพระป่าใช่ไหมคะที่เราเสียบยอดพันธุ์ดีเข้าไปก็จะเป็นการอนุรักษ์พื้นที่ของเรานะคะต่อไปในอนาคตนี้กลุ่มของเราอยากจะเอากาแฟของพื้นที่ของบ้านหัวฮะมาปลูกแซมในพื้นที่ของเราที่บ้านหัวแม่สุรินทร์บ้างไหมคะคุณณัฐการคะ
ค่ะ ค่ะ ณ ณ ปัจจุบันนะคะ ในพื้นที่เนี่ย เออก็มี สมาชิกกลุ่มเนี่ยคือส่วนใหญ่นะคะ ก็จะปลูกอยู่แล้วค่ะ ในส่วนของกาแฟค่ะ แต่พอเวลาเราแปรรูปหรือว่าขายเนี่ย
ค่ะ
ก็จะขายให้กับสมาชิกกลุ่มบ้านหัวฮะค่ะ
งั้นแสดงว่าพืชท้องถิ่นของเราที่เราไม่ใช้สารเคมีเลยเนี่ยนะคะ การเกษตรอินทรีย์ก็มีตั้งแต่ตะไคร้ต้นหรือตะไคร้ภูเขา แล้วก็พลับป่า แล้วก็เสียบยอดพันธุ์ดีลงไป แล้วก็บ่มด้วยตะไคร้ภูเขา ตะไคร้ต้นมีความกรอบรสชาติดีเนี่ยนะคะ ของพลับเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มีกาแฟเป็นพืชท้องถิ่นของเราอีกชนิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
คือว่ากันว่ากาแฟเนี่ยมันสามารถอยู่ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ แล้วก็เป็นพืชที่สร้างรายได้ด้วยด้วย แล้วก็สามารถจะอนุรักษ์ป่าทรัพยากรธรรมชาติตรงนั้น คือมันสามารถอยู่ใต้ร่มเงาไม้อื่นๆได้ ทั้งได้ป่าพลิกฟื้นขึ้นมา แล้วก็ที่สำคัญก็กาแฟก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะ นอกจากพลับตะไคร้ภูเขาแล้วอะค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ ของบ้านหัวแม่สุรินทร์เนี่ยค่ะ เรามีการท่องเที่ยวลักษณะไหนอย่างไรบ้างนะคะ คุณณัฐการคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ บางทีเหมือนสภาพอากาศแล้วก็พื้นที่ใช่ไหมคะทำให้คนภายนอกบุคคลภายนอกเนี่ยอยากเข้ามาชมประเพณีวัฒนธรรมด้วยค่ะ เพราะว่าชุมชน ที่บ้านหัวแม่สุรินทร์เนี่ยคือเป็นปากยอค่ะ วิถีชีวิตการใช้วิถีชีวิตแล้วก็การดำรงชีวิตเนี่ยอาจจะแตกต่างจากที่อื่น แล้วก็ได้มีการทำข้าวอะค่ะ เหมือนข้าวที่เรากินใช้อยู่ทุกวันเนี่ยก็คือจะเป็นอินทรีย์หมดเลย เพราะว่าทุกคนที่มาเที่ยวที่เนี่ยคือจะได้กินข้าวที่มันมีรสชาติที่หวานที่อร่อยค่ะ เพราะว่าชาวบ้านก็ปลูกเองทำเอง
จะได้มาเยี่ยมชมวิถีชีวิตของพี่น้องปกากยอนะคะ
ค่ะ
แสดงว่าตำบลแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนี้รายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามอยู่แล้วใช่ไหมคะ หน้าหนาวก็จะหนาวเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนนักท่องเที่ยวก็จะมากันเยอะเหมือนกันเนาะ ในช่วงของเทศกาลกับนอกช่วงเทศกาลนี้เรามีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ
ในส่วนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของเราอะค่ะ คุณณัฐการ
ค่ะ ถ้าเป็นช่วงนอกเทศกาลนะคะ เราก็จะพาต้องดูว่าในแต่ละช่วงที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเป็นช่วงฤดูกาลไหน เพราะว่าในชุมชนของเราเนี่ยจะมีปฏิทินในการเหมือนการทำงานอยู่แล้วค่ะว่าแต่ละช่วงเหมาะกับการที่จะพานักท่องเที่ยวเอ่อบางทีอาจจะพาไปชมในไร่ในสวนในนาแล้วก็ศึกษา เส้นทางธรรมชาติค่ะเส้นทางธรรมชาติเนี่ยก็จะมีทั้งเอ่อไปเที่ยวไปชมเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นน้ำตกใช่ไหมคะแล้วก็ศึกษาในเรื่องของสมุนไพรไปด้วยค่ะแล้วก็มีการขึ้นไปไหว้สักการะพระธาตุค่ะของหมู่บ้านค่ะ
มาเยี่ยมชมวิถีชีวิตนะคะแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามนะคะของชุมชนของเรานะคะบ้านหัวแม่สุรินทร์นะคะตำบลแม่อูคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะกับประธานวิสาหกิจชุมชนวันนี้เล่าให้เราฟังคุณณัฐการกรกมลวิลาศค่ะประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์แล้วก็การท่องเที่ยวบ้านหัวแม่สุรินทร์นะคะอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนช่องทางการติดต่อนิดนึงเผื่อท่านผู้ฟังหรือผู้ที่สนใจนักท่องเที่ยวอยากเข้ามาท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบนี้บ้างอะค่ะแล้วมาชิมอาหารพืชท้องถิ่นเนาะพลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะพืชอื่นๆกาแฟที่เป็นพืชอัตลักษณ์ของเรารวมถึงผลิตภัณฑ์จากตะไคร้ภูเขาตะไคร้ต้นนะคะช่วงท้ายค่ะคุณณัฐการคะช่องทางการติดต่อเราค่ะ
ค่ะช่องทางการติดต่อนะคะก็จะเป็นศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หก ห้า สี่ค่ะแล้วก็จะทางชุมชนเองเนี่ยเราได้มีการทำที่พักใช่ไหมคะก็จะเป็นโฮมสเตย์ค่ะเป็นเซรีคีโฮมสเตย์ค่ะ ก็ที่ที่นี่จะครอบคลุมไปด้วยทั้งในเรื่องของวิถีชีวิตแบบบ้านๆแล้วก็ในเรื่องของอาหารการกินที่เป็นพื้นถิ่นนะคะก็คือถ้า อยากสุขภาพดีค่ะ ต้องมาเที่ยวที่เซรีคีโฮมสเตย์ค่ะ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณณัฐการ
ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หก ห้า สี่
เพจของเราอะค่ะ
เพจก็จะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์และการท่องเที่ยวบ้านหัวแม่สุรินทร์ค่ะ
ก็เข้าไปดูได้เลยนะคะวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะเรื่องของการอนุรักษ์พืชท้องถิ่นของเราแล้วก็ยกระดับเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตรแล้วก็เป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะจากพลับป่าตะไคร้ภูเขาตะไคร้ต้นแล้วก็กาแฟนะคะสู่การท่องเที่ยวเชิงเกษตรอยากจะไปสัมผัสวิถีชีวิตของพี่น้องประกากยอก็สามารถติดต่อกันได้ที่คุณณัฐการกรกมลวิลาศนะคะประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์และการท่องเที่ยวบ้านหัวแม่สุรินทร์ตำบลแม่อูคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หก ห้า สี่ ก็เป็นสมาชิกและเป็นลูกค้าธกสสาขาขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนรวมถึงวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์และการท่องเที่ยวบ้านหัวหะด้วยนะคะเป็นเครือข่ายเดียวกันค่ะที่เข้าร่วมโครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทยกู้หนึ่งล้านดอกเบี้ยร้อยเดียวเป็นลูกค้าธกสสาขาขุนยวมสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มของเขาโดยเฉพาะกาแฟนะคะโอกาสหน้าเรากลับมาพูดคุยกันอีกนะคะในโอกาสต่อไปขอบคุณคุณณัฐการกรกมลวิลาศแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
พอเวลาของรายการเกษตรพัฒนาวันนี้ก็เสี่ยงแหบดี ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชม ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการ พร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการเกษตรพัฒนาจากท่านผู้ฟังไปก่อน ปะกันได้คู่วันจันทร์แผ่วันศุกร์แปดโมงครึ่งแผ่วเก้าโมงเมื่อคืน ทางสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก วันนี้เวลาเสี่ยง ยินดีเจ้านักที่ติดตาม สวัสดีเจ้า